ป่านอ๋อ นักแสดงที่ดีต้องดูดิวหนวด พิธีกรเป็นพี่เอกกี้กับพี่ปุ้มครับ น้องสาลี ชอบเพลงเขาเพลงอะไรวะสาลีร้องเพลงด้วยเหรอเพลงอะไร แอบไปชอบเธอแอบไปให้ใจ คืออะไรวะ คืออะไร พลอยอะไรวะ เอาอะไร แล้วแล้วแล้วภูมิท้องก่อนอะไรก่อนอะไรเนี่ย เออเรียนมากแล้ว สาลีร้องเพลงเหรอ เธอทำไมภูมิท้องกรอ่ะมันเป็นบทเหรอ เพลงอะไรเธอเอาชีเป็นนักร้องเหรอ อ๋อชีคะแนนโหวต popular ส่งเลยนะเก้าหมื่นคะแนน Google ค่ะ
แต่กิ๊บยังไม่พร้อมจริงๆก่อน
เฮ้ยชีเล่นดีนะ โอ้ยบทชีเป๊ะเวอร์
งั้นกิ๊บลองบอกเหตุผลก่อนสิก่อนอยากรู้
ใช่น้องนิกนั่นภูมิ ภูมิเพื่อนเธอไง ใช่แล้วนิก เขาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทนะตอนเนี้ย
เวลาสำหรับอะไรกิ๊บ สำหรับอะไร
นี่เห็นไหมสำหรับอะไรเห็นไหมเพื่อนเธอเล่นละครเก่งนะเดี๋ยวนี้
ตอนให้เวลากิ๊บไม่ได้จริงๆหรอ
เอาสิ ฟาดสาลีต้องฟาดแล้วลูก
ดีกว่า
พี่นิวหนวดฝากเชียร์น้องแทนด้วยนะครับได้ครับน้องแทนเล่นดีนะ แยกร่างยังไงเนาะอยากดูทั้ง Euro พิงพลอย
เป็นอย่างนี้เป็นนานแค่ไหน
นี่ไงพิงพลอยนั่งอยู่นี่ไง นี่ไงกำลังนั่งปรึกษาปัญหาทำกับโหนอยู่ ตื่นเต้นแทนคันเหนียวหมดแล้วอะไรเหนียวจ้าสาวพลอย
ก็กิ๊บไม่รู้อ่ะ
เออกิ๊บไม่รู้
ว่าใครเดินเข้ามาแล้วกิ๊บจะรู้ไหม
เออเอาแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว
ทำไมถึงต้องเป็นวีอ่ะ
เออเอาดิ
ไม่ใช่
เอาปากกามาวง
ทุกครั้ง ทุกครั้ง ไม่ว่ากรจะอยู่ที่ไหน
และโหวตให้พี่นิวได้ที่ไหนน้องนิกก็ทัก inbox พี่นิวมาเลยครับ เดี๋ยวพี่จะให้โหวต ทำไมชีเล่นยาวชีเล่นนอกบทปะเนี่ย หนูหาเจอไหมอ๋อเจอโอเค นี่
กิ๊บรักก่อนขอเวลาก่อน เชื่อใจกิ๊บสักครั้งได้ไหม
เออเอาสิ นี่กรรมการนะครับมีพี่ชา มีพี่ขวัญมีพี่ตุ๊กตาที่สาชุดแดงมีไม้นะฮะ มีโหนมีพิงพลอยบุมกิตก้องโอ้ยมีเขากอดกันเหรอ ไม่มาทำไมมา ไม่อยู่ไหน ไม่นั่งอยู่โน้นไงตัวเองเห็นไหม ไม่ที่สาเคมีดีมากไม่ที่สาเคมีดีมาก ฉันอยากจะไปกู้เงินทำละครให้ไมค์ที่สาเล่น คู่กันหนึ่งเรื่อง นี่ น้องพิงนี่ไงน้องพิงชุดเขียวอยู่นี่เป๊ะมาก พิงพลอย ไอ้นะอยากเห็นนิ้วหนวดเหรอได้ได้ได้แต่นิ้วหนวดต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน นายนะแค่บอกว่าอยากดูนิ้วหนวด
ไอ้เหี้ยลืมหมด อืม
นิ้วหนวดจะต้องใส่ฟิลเตอร์ อ่ะโปะเลย น่ารักไหมน่ารักไหม
ต่อ
บอยกับผม จัดเลยค่ะไม้ที่สาน้องเคมีดีมากเลยน้องไม้ที่สา
อ้าวเป็นไงบ้างฮะ พี่ชยานันท์ครับผม
เราดูกันเพลินเลย
เพลินน่ะ
ค่ะ
ก็ดีนะครับมันมีการเปลี่ยนอารมณ์ก็ได้เห็นความสามารถของน้องนะครับจากเดิมกุ๊กกิ๊กตอนแรกๆนะครับเปลี่ยนเป็นดราม่าในช่วงท้ายๆแล้วก็กลับไปกลับกันอีกที
พี่การไม่มาใช่จ้าพี่การไม่มาจ้า
เสียงก็ดีนะเสียงเสียงที่ใช้ ในแต่ละอารมณ์
เสียง
ใช่ครับใช่ ดีครับ
คุณขวัญค่ะ ก็ รู้สึกว่าน้องเขาเป็น
พี่กุ๊กกิ๊กอยู่นั่นไงคะ
คือ
พี่กุ๊กกิ๊กนี่ค่ะ
เวลาเขาพูด
นี่ค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก
มันก็เหมือนกับว่าตามวัย
พี่กุ๊กกิ๊กอยู่นี่จ้า
แล้วก็อยากถามว่าตื่นเต้นไหมคะพอมันต้องแบบมาแบบ
นี่ หนทำไรหนทำไร
มาแบบต่อเอง
หนกำลังสนทนาธรรม บูมบูมบูมพิงพลอยนะครับอันนี้ เขาเล่นละครเรื่องอะไรด้วยกันนะ บูมบูมบูมพิงพลอยเล่นละครเรื่องอะไรด้วยกันนะ
บูมพิงพลอย
เร็วๆพูดมาสิ
โอ้โหต้อง search Google
จะ search ทำไม
ไม่รู้จำได้
เคหาดนางคอยโอ๊ย
โอ้โห
เธอไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย นี่เห็นไหมบูมพิงพลอย
ชื่อละครจำไม่ได้เลยเคหาดนางคอย
เอาขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
เย้ นี่เล่นดีนะเล่นดีเล่นดี งาน เจ็ด เอช ดี New Star ค้นหานักแสดงหน้าใหม่จ้าอุ้ยนี่ไงเขาตอบมาเต็มเลย อ่าผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้วน้องจอม บอกเชียร์ทุกคนเลยครับ ใช่ครับไทยสมบทไม่มีครับนี่ระหว่างนี้นะฮะ พิงพลอยก็ สนทนาธรรมกับโหนอยู่นะฮะ กุ๊กกิ๊กก็คุยกับบูมอยู่นะฮะ ส่วนภูมิ
พร้อมสู้มาแบบมั่นใจแบบนี้ถ้าอย่างนั้นระบบแรนดอมเริ่มเลยค่ะ
อ่า random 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 เซลฟี่กับไม้ตอนนี้ยังไม่ได้
เจอพี่โหนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะแน่นอนพี่โหนเขาจะมาในบทแทนปากน้ำโพนะคะละครตะกรุดโทน
เออ
ส่วนเราพี่โหนเราก็
เดี๋ยวต้องออกมาข้างนอกก่อนนะ
บทนี้ชยโยชินโนชาเป็นคู่หูกันเป็นซีฮาคา ที่แพ้เนี่ยคิดว่ากร
ชาร์จแบตก่อนแบตหมด ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะฮะ มาเอาที่ชาร์จแบตหน่อยฮะ คุณบิวไปลุยที่ไหนคะ
ไปไปโถก
ไปไหนนะ
โถกไปเถียง
อ๋อไปถึงไม่เถียง
เอาวันนี้เหรอ เออ ไปโถกก่อนเหรอ ใช่
ใช่ครับ มาหาที่ชาร์จแบตครับ แล้วที่ชาร์จแบตนิว แบตนิวก็จะหมด เฮ้ย ไม่มีใครเข้าเข้านิวเลย นี่ไงครับมาตามเอา power bank อยู่ เดี๋ยวเข้าไปใหม่อย่าเพิ่งนะฮะ ฟิลเตอร์หลุดแล้วอะ เธอ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาตามหา power bank ก่อน อันนี้เป็นมุมที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ รอมาแดน เดี๋ยวนิว พักไลฟ์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาใหม่ฮะบ๊ายบายฮะ